สวัสดีครับนาย PK ใน PK Channel นะฮะวันนี้เรามาในรูปแบบพอดแคสต์กันบ้างนะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาจากคลิปแรกจนถึงคลิปปัจจุบันนะ ก็วันนี้เรามาในรูปแบบพอดแคสต์เนื่องจากผมกำลัง set up ไมค์เพื่อที่จะทำ voice over ให้กับงานของลูกค้า แต่พอดีสิ่งแวดล้อมรอบข้างมีการต่อการตัดอะไรประมาณนี้ก็เลยเดี๋ยวรอให้เขาซาซาก่อนพักเที่ยงแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มอัดงานของเรา พอดียังไม่มีงบประมาณในการทำห้องอัดเสียงนะฮะมันก็เลย ก็ต้องทำใจนิดนึงเนาะ <laughs> ทีนี้ มีพี่ๆน้องๆทักมาหาผมบอกว่าอยากจะให้ช่วย เล่าประสบการณ์หรือแนะนำวิธีการคุยกับลูกค้าคุยยังไงให้ปิดการขายได้คุยยังไงให้ลูกค้าสนใจเราอ่ะ ในเรื่องนี้ผมขอพูดลักษณะภาพรวมแล้วกันนะ เพราะว่ามันลงเจาะสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้ เพราะเรื่องแบบนี้มันเหมือนเวลาคุณทำการค้าครับคุณต้องมี Product ก่อน Product คือสินค้าหรือความน่าเชื่อถือมีแบรนด์นะเมื่อคุณมีความแข็งแรงในเรื่องของแบรนด์ของ Product ความ คงทนความอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องของมาตรฐานแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือการเจรจาเพื่อการซื้อขาย เหมือนสมมุติว่าคุณเป็นเซลล์โตโยต้าเป็นเซลล์ขายรถอย่างผมเมื่อก่อนผมเคยทำงานเป็นเซลล์โตโยต้า แน่นอนแบรนด์โตโยต้ามันมีกำลังของมันอยู่แล้ว ครับครับ <laughs> แบรนด์โตโยต้าเนี่ยเขามี ความแข็งแรงอยู่แล้วถูกไหมฮะทีเนี้ยมันก็เหลือแค่ เซลล์ ทีนี้รถทุกๆรุ่นอ่ะทุกๆยี่ห้อเนี่ยทุกคนทุกยี่ห้อมันก็มีเซลล์เหมือนกัน ความเก่งของเซลล์แต่ละคนอยู่ที่ การเข้าถึงใจของลูกค้า ลูกค้าชอบอะไรลูกค้าต้องการแบบไหน ความจริงใจในการช่วยเหลือลูกค้าความใส่ใจในการพูดคุยกับลูกค้า จะปั้นเคสยังไงให้ลูกค้าสามารถผ่านไฟแนนซ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีความกังวลใจอยู่ในตัวของลูกค้าอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราต้องไปหาจุดจุดนั้นหรือ ลูกค้าจะมีความต้องการบางอย่างอยู่ในใจอยู่แล้วแต่เราต้องหาสิ่งนั้นให้เจอแล้ว จับมัน แล้วก็ขยี้มันเลย <laughs> ประมาณนั้นใช้คำว่าขยี้นะ เพื่อที่ โอเคเมื่อลูกค้าเขาเห็นภาพเขารู้สึกประทับใจ แล้วการขาย มันจะตามมาประมาณนั้น การถ่ายภาพก็เช่นเดียวกันครับ ในช่วงอันนี้ผมขอพูดจากประวัติ อันนี้ผมขอพูดจากตัวผมเองนะ ในช่วงแรกของผมเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นลักษณะ คอนแทค พี่คนนั้นน้องคนนี้แนะนำกันมาในช่วง3ปีแรกเนี่ยจะหนักไปทางคอนแทค มันเป็นข้อดีคือเรื่องของการเก็บพอร์ต ลูกค้ากลุ่มนี้เขาเชื่อใจเราโดยอัตโนมัติเนื่องจากว่ามีคนการันตีและแนะนำมา ดังนั้นความน่าเชื่อถือความแข็งแรงของแบรนด์เรา มันผ่านแหละ การเจรจาการต่อรองซื้อขายแทบจะไม่มี เลยด้วยซ้ำ ขอแค่คุยอย่างสุภาพมีมารยาทเข้าใจ เขาก็พร้อมที่จะจ้างเราและให้โอกาสเรานั่นคือลักษณะปากต่อปากดังนั้น contact ที่ง่ายที่สุดก็คือ ดังนั้นลูกค้าที่ง่ายที่สุดคือลูกค้าปากต่อปาก นั่นหมายความว่าเวลาคุณทำงานเองคุณก็ต้อง รู้จัก entertain เพื่อที่ให้ญาติญาติเขาเห็นให้คนในงานเห็นถึง ตัวตนของคุณโอกาสที่เขาจะถามว่าเอ้ยไอ้ช่างภาพที่มาถ่ายให้งานลูกแกในวันนั้นเป็นใครนะมันโอเคไหมราคายังไง ก็จะมีการปากต่อปาก ต่อบอกกัน โอกาสได้งานมันก็มากขึ้น ทีนี้ เมื่อคุณผ่านระยะเวลาช่วงแรกไปในเรื่องของ contact แน่นอน contact มันจะมีวันหมดอายุในความนี่คือคำพูดที่ผม นิยามเองนะจริงๆคนอื่นอาจจะ contact เรื่อยๆก็มีนะ บางครั้ง contact ผมว่ามันมีวันหมดอายุ แล้วสำหรับผมมันก็หมดอายุจริงๆในปีที่3 contact ผมแทบไม่มีเลย walk in ล้วนๆเอาเป็นว่า walk in ล้วนๆก็ไม่ได้ 80% ของงานคือ walk in จากเมื่อก่อนอะ80 ของงานคือ contact ตอนหลังมาคือ 80 ของงานคือ walk in ทีนี้คุณจะไปขายลูกค้า walk in ได้ยังไง สิ่งสำคัญหนึ่งก็คือคุณต้องมีพอร์ตงานที่แข็งแรงก่อน เมื่อคุณมีพอร์ตงานที่แข็งแรงโอกาสที่ลูกค้าเห็นชอบประทับใจแล้วเขาจะ walk in เข้ามามันก็สูง ทีนี้ ในส่วนของงานเองอ่ะมันก็จะเป็นตัวคัดกรองลูกค้าอีกชั้นหนึ่งเช่นเดียวกัน วกเข้ามาในเรื่องของผลงานก่อน ผมเคยมีลูกค้าท่านหนึ่งพูดกับผมว่า ช่าง ที่เราจ้างช่างเนี่ย เราจ้างเพราะอยากจะได้มุมมองที่ ไม่เหมือนมือถือถ่ายช่างเข้าใจไหม คือถ้าช่างจะแบบมาตรงๆยิงอย่างเงี้ยบล็อกอย่างเงี้ยถ่ายอย่างเงี้ย ฉันใช้มือถือถ่ายเอาก็ได้ คำพูดนี้ของลูกค้าเป็นคำพูดที่ แรงนะแต่ว่า เออว่ะ ดังนั้นตั้งแต่วันนั้นที่ผมคุยกับลูกค้าท่านนี้มามุมมองการถ่ายภาพผมเปลี่ยนไปเลย ทุกอย่างมันจะต้องมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้น เมื่อลูกค้าที่เขาชอบงานสไตล์อารมณ์ เขาก็จะเลือกงานสไตล์อารมณ์และ walk in เดินเข้ามาหาเรา นั่นคือส่วนที่หนึ่งนะฮะคือพัฒนาฝีมือตัวเองเพื่อ ไปยังถึงกลุ่มเป้าหมายคือลูกค้า แต่ทีเนี้ยระหว่างการที่เรามี พอร์ตที่ดี กับลูกค้ามันจะต้องมีการลิงก์หากันทำยังไงล่ะ ให้ลูกค้ารู้ว่าพอร์ตงานเราเป็นแบบนี้ ทำยังไงล่ะให้ลูกค้าเขาเข้าถึงงานของเรา ทำยังไงล่ะให้งานเราไปเตะตาลูกค้า วิธีการที่นิยมกันก็คือเอาไปแปะตามกลุ่มมา ก็คือทำเพจขึ้นมา แล้วก็เอารูปไปลง แล้วก็รูปไปแปะตามกลุ่มต่างๆประมาณนี้ นั่นก็คือวิธีหนึ่ง สองคือวิธีการยิง ad หลายๆคนถามว่าผมยิง ad แล้วอ่ะทำไมไม่มีลูกค้าเลย อย่างผมเองอะผมบอกนะ ผมชอบพูดขี้โม้อยู่ประจำ ผมยิง ad 500ก็ได้ลูกค้าแล้ว อะไรประมาณเนี้ย สำหรับบางคนยิงเป็นพันก็ไม่ได้ ดังนั้นมันต้องวกกลับมา ข้อที่1พอร์ตงานของคุณแข็งแรงแค่ไหน คุณมีความแตกต่างจากช่างภาพคนอื่นๆอย่างไร และในความแตกต่างอันนั้นของคุณเนี่ย ถูกใจกับลูกค้าหรือไม่ การที่คุณจะจับลูกค้า walk in เนี่ยมันเป็นเรื่องยากกว่าลูกค้า contact เพราะ ถ้าเป็นลูกค้า contact อย่างที่บอกแบรนด์เราแข็งแรงตั้งแต่ต้นมีคนแนะนำมาแต่พอเป็นลูกค้า walk in แบรนด์เราไม่มีใครรู้จัก คุณคือใครนาย PK คือใครฉันจะรู้จักคุณได้ยังไงฉันจะเชื่อใจคุณได้แค่ไหน เมื่อเขาไม่รู้จักเราเราก็ต้องทำให้เขารู้จักตัวตนเราโดย1ใช้ภาพ เมื่อเขารู้จักภาพเราแล้วเฮ้ยเขาชอบเขา walk in เข้ามาทีนี้ก็คือขั้นตอนการเจรจา ดังนั้นที่ถามกันมาว่า สอนให้สอนเทคนิคการเจรจาคุยกับลูกค้าให้หน่อย ผมก็ต้องบอกกลับไปว่าไอ้สอนพูดคุยเจรจาลูกค้าเนี่ยผมแนะนำได้ แต่ก่อนที่คุณจะปิดการขายครับ คือคุณต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน เวลาอย่างถ้าคุณเคยเป็นเซลล์หรือคุณเคยเจอเซลล์ขายรถนะฮะ ลูกค้ามันจะมีอยู่2ประเภท3ประเภทแล้วกันลูกค้าจะมีอยู่3ประเภท1คือเป็นใครก็ไม่รู้เดินไปเดินมา แล้วคุณก็เดินไปหาเขาแล้วแจกโบรชัวร์แนะนำเขา อีกประเภทหนึ่งคือในใจเขารู้สึกว่าเขาอยากได้แต่เขายังไม่ได้เดินเข้าไปหา คุณเดินเข้าไปหาเขาคุณให้โบรชัวร์เขา คนกลุ่มแรกเนี่ย คือไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ต้องการซื้อรถอยู่แล้วเขาก็รับไว้แล้วเขาก็จากไป คนกลุ่มที่2คือเดินเดินอยู่คุณเอาไปให้เขาเขากำลังสนใจพอดีเลยเขาก็ ไหนลองคุยหน่อยสิเข้ามาคุยหน่อยสิ และคนที่3ก็คือกลุ่มที่เดินเข้ามาเลยโดยตรงฉันจะมาซื้อรถฉันจะมาดูรถฉันมีแผนที่ฉันจะซื้อรถฉันเดินเข้ามาซื้อรถเลย ลูกค้าจะมีอยู่3ประเภท ดังนั้นประเภทที่1เนี่ยโอเคคุณคุยยังไงคุณก็ไม่ติดเพราะเขาไม่ได้มี plan ตั้งแต่ต้น เหมือนเขาจะแต่งงานไหมเขายังไม่อยากแต่งอ่ะเขายังไม่มีแผนจะแต่งคุณเดินไปแจก โปรชัวร์พรีเวดดิ้งเขาก็คงไม่ซื้อ แต่ถ้าเขามี plan จะแต่งแต่เขายังไม่ได้อยู่ในความคิดตอนนั้นคือเขามาเดินห้างจะไปธนาคารแต่เขาไม่ได้คิดว่าจะต้องมา ดูเรื่องร้าน wedding คุณเดินไปยื่นให้เขาเสร็จปุ๊บเขาสนใจวันต่อมาเขาจะกลับมาหาคุณก็ได้ กับอีกประเภทหนึ่งเดินดิ่งมาขอโบชัวร์เนี่ย กลุ่มเนี้ยคือกลุ่มที่คุณจะต้อง เขาเรียกว่า เขาเปิดใจให้เราแล้ว กลุ่มที่2ก็ถือว่าเปิดแล้วนะเปิดมา50แต่กลุ่มที่3นี่คือเปิดมา 75-80 แล้ว ทีนี้แหละขั้นตอนการเจรจาเนี่ย มันจะอยู่ในช่วงตรงนี้ กลุ่ม 50% เนี่ยคือคุณต้องหาให้เจอ ว่าอะไรเนี่ยที่มันติดอยู่ในใจเขา สมมติว่าลูกค้า walk in เข้ามาหาคุณเป็นช่างภาพ ใช่ไหมลูกค้า walk in เข้ามาหา เขาจะมาถามเรื่องราคาก่อนอย่างแรกเลยสำคัญที่สุดเขาจะถามเรื่องราคา ถ้าคุณตอบราคาไปเลยเนี่ยคุณจบ เพราะว่า ถ้าเขาถามเรื่องราคาแสดงว่าสิ่งที่ติดอยู่ในใจเขาคุณสิ่งที่ติดอยู่ในใจเขาก็คือเรื่องของราคาถูกไหมฮะ เขากลัวว่ามันจะแพงเกินไป เมื่อคุณบอกราคาไปปั๊บเขาจะเห็นราคาแล้วเขาจะไปเลย ดังนั้นขั้นตอนแรกที่คุณควรจะบอกก็คือ สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าก่อน วันที่เท่าไหร่ครับเดือนอะไรจังหวัดไหนเอ่ยอ๋อจังหวัดนี้ผมเคยไปรู้จักอำเภอนี้ไหมฮะนั่นแหละผมไปเมื่อเดือนที่แล้วอะไรแบบนี้เราก็สร้าง story คุยกับเขาก่อน ลักษณะงานเป็นยังไงครับกินเลี้ยงตอนไหนเอ่ยเช้ากินเลี้ยงเที่ยงเนาะจัดที่บ้านจัดที่โรงแรมหรือจัดที่ไหนเอ่ยอ๋อจัดที่บ้านอ๋อดีครับดีครับผมด้าน อันนี้ที่บ้านเคยจัดงานมาก่อนไหมฮะถ้าไม่เคยผมจะได้แนะนำนะเพราะว่าอย่างผมเองผ่านประสบการณ์การแต่งงานมาบ่อยอะไรประมาณนี้เราก็สร้างความคุ้นเคยกับเขาก่อน เมื่อเราคุยเล่นกับเขาสักพักหนึ่ง เราก็อธิบายว่า จ้างเราดียังไง ผมก็พิมพ์ตรงๆไปเลยอย่าเพิ่งรำคาญผมนะผมอยากจะให้ รู้ก่อนว่าถ้าจ้างผมอ่ะแล้วได้อะไร เพราะถ้าผมพิมพ์ราคาลงไปอ่ะลูกค้าเห็นลูกค้าก็จะแบบ อ๋อราคานี้เหรอฉันไปดีกว่าก็เท่ากับไอ้เจ้านั้น ถ้าหรือไม่ก็อาจจะแพงกว่าไอ้เจ้านู้นอะไรแบบนี้ คุณตัดสินเราไปแล้วที่ราคาดังนั้น คุณฟัง detail ผมก่อนนะ ผมก็พิมพ์ detail ตั้งแต่ 7 โมงเช้า6 โมงเช้า standby ก่อนตี 5นะอะไรก็บลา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 ถ่ายจนร้องขอชีวิตอะไรก็ว่าไปส่งงาน วันแรกเนี่ยกลับถึงบ้านผมส่งงานเลยเป็น1เซตเลยนะเป็นอัลบั้มลายไม่เกิน3วันภาพนิ่งผมแต่งเสร็จแล้วผมถ่ายไม่จำกัดอัดไปเลยเต็มที่ถ่ายจนร้องขอชีวิต blah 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 ใส่เข้าไป ให้เขาเห็นภาพว่าอ๋อถ้าจ้างเราจะได้แบบนี้ และสุดท้ายเมื่อเขาขึ้นข้อความว่าอ่านแล้ว <laughs> ผมจะรอก่อนผมจะพิมพ์ทิ้งไว้เลยเดี๋ยวผมรอให้ข้อความขึ้นว่าอ่านแล้วอ่านก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ราคาให้นะอะไรประมาณนี้ อ่ะ พอข้อความขึ้นว่าอ่านแล้วปุ๊บเขาก็จะพิมพ์อะไรมาก็แล้วแต่แล้วโอเคนะครับพร้อมนะครับผมจะพิมพ์ราคาแล้วนะครับอะไรแบบนี้เราก็เล่นหยันเชิงไป สุดท้ายพอพิมพ์ราคาไปปั๊บเขาเห็น คนที่เขา คิดว่าเอ้ยโอ้โห detail เยอะขนาดนี้มันคงจะแพงแน่เลย นะพอเราเปิดราคาไปเอ้าแค่นี้เองเหรอ น่าสนใจเดี๋ยวคุยกับแฟนก่อนนะปรึกษาแฟน ไอ้ประโยคที่ลูกค้าจะหนีเราชิ่งเราเนี่ยคือประโยคคลาสสิกเลยก็คือเดี๋ยวถามแฟนก่อน เดี๋ยวไปปรึกษาแฟนก่อน นี่คือประโยคบอกชิ่ง ให้รู้ไว้เลยนี่คือประโยคบอกชิ่งดังนั้นเมื่อคุณรู้แล้วว่าเขาจะชิ่งคุณต้องใส่อะไรก็ได้ให้เขาจดจำคุณ อย่างผม จะใส่คำว่า ถ้าเป็นผู้หญิงนะฮะที่เขาพิมพ์ว่าจะไปปรึกษาแฟนก่อน ผมก็จะบอกว่าไม่ได้นะครับคุณเจ้าไม่ได้นะครับคุณว่าที่เจ้าสาว จริงอยู่ครับผู้ชายคือช้างเท้าหน้าแต่ของเราอ่ะภรรยาคือควานช้างนะครับอะไรแบบนี้แล้วก็จะเป็นผู้ชายก็คือ เขาจะบอกเดี๋ยวเขาไปถามแฟนก่อนผมก็จะพิมพ์ว่า ไม่ได้นะครับคุณผู้ชาย ผมเคยตกลงกับภรรยาไว้ ว่าถ้าเป็นเรื่องเล็กๆอ่ะจะให้เขาตัดสินใจแต่ถ้าเรื่องใหญ่ๆอ่ะอย่างเช่นงานแต่งเนี้ยผมจะเป็นคนตัดสินใจ ตั้งแต่ผมแต่งงานไป ไม่เคยมีเรื่องใหญ่ผมตัดสินใจเลยครับ <laughs> ประมาณนี้ มันเป็นการสร้างเขาเรียกว่าความ จดจำให้กับลูกค้า แล้วส่วนใหญ่ลูกค้ากลุ่มนี้เขาก็จะ walk in กลับมา ในราคาที่ใกล้เคียงกันหรือเขาอาจจะถูกกว่าหรือแพงกว่า แต่ถ้าเขารู้สึกว่าเขาจ้างเราแล้วสบายใจ แพงกว่ากัน 1,000 แพงกว่ากัน 2,000 ผมก็เชื่อว่าเขาอ่ะก็พร้อมที่จะจ่ายให้เรา ดังนั้น นอกจากที่ข้อ1พอร์ตงานคุณเตะตาแล้วอ่ะ ขั้นตอนการเจรจาเพื่อปิดการขาย มันก็ต้องรู้ ความทำความเข้าใจกับลูกค้าก่อน ว่าเขาเข้าใจอะไร ส่วนที่3ลูกค้าที่แบบ walk in เดินเข้ามาเลยก็คือลูกค้าที่แบบโอ้โหยังไงของนายเนี่ยคือฉันชอบแล้ว บอกราคามาเลยเท่าไหร่ เขาพอบอกราคาไปปุ๊บเขาโอเคก็คือจบ แต่ถ้าบอกมันไม่โอเคเราก็ ไม่โอเคยังไงเหรอครับมันแพงยังไงอะไรเอ่ย ผมก็เลยว่าทีนี้ยังไงผมขอ รายละเอียดของงานหน่อยได้ไหมเพื่อที่เผื่อผมจะลดราคาอะไรให้อย่างเงี้ยมันก็เป็นการเล่นเรื่องของราคาถ้าเราไหวเราดูแล้วเฮ้ย งานเขาไม่เต็มรูปแบบเราลดได้เราก็ลดหรือถ้ามันตรงกับวันธรรมดามันไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์เงี้ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ลดได้เราก็ลด ประมาณนั้น มันก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการเจรจาการค้าใช้คำนี้แล้วกัน ดังนั้น ผมขอสรุปตรงนี้ว่า ครั้งหนึ่งเลยนะฮะ ช่วงปีแรกๆเนี่ยเรามีลูกค้า walk in เนี่ยมันเป็นช่วงที่ ขอโทษช่วงปีแรกๆมันมีลูกค้าประเภท contact เนี่ยคุณพยายามสร้างตัวตนให้ได้มากที่สุด สร้างผลงานสร้างตัวตนให้ได้มากที่สุด ทำให้มันชัดเจนที่สุด หลังจากนั้นพอ contact มันหมดคุณจะเจอลูกค้า walk in การที่เขาจะ walk in เขาจะต้อง ชอบผลงานคุณก่อน อย่างแรก เมื่อเขาชอบผลงานคุณที่เหลือคือเรื่องของการเจรจา วิธีการเจรจา ต้องหาจุดอ่อนลูกค้าให้เจอก่อน อะไรที่เป็นสิ่งที่กวนใจ อะไรคือสิ่งที่เขาชอบ เขาอยากได้อะไร เราลองดูสิว่าเราจะเสิร์ฟ จะเสียบ จะแทรก จะสอด จะทำได้อย่างที่เขาต้องการไหม และสุดท้ายคือเรื่องของราคา ถ้าเราทำอย่างนี้แล้ว แล้วราคาเราเป็นที่พอใจทุกอย่างก็จบ ประมาณนี้ฮะ โอเค คลิปนี้ผมกะว่าจะพูดไม่ตัดเลยนะ <laughs> ยิงสดไม่ตัดเลย ตะกักช่างมัน โอเค ขอขอบคุณนะฮะที่ตามรับฟังนะครับผม อันนี้ก็ฝากไว้นะ อาจจะมีอะไรไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยนะฮะ มันเป็นทัศนคติ โอ้ยทุย <laughs> มันเป็นทัศนคติส่วนตัวนะ ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นประสบการณ์ของผม เล่าสู่กันฟัง ถ้าได้ประโยชน์ก็เอาไปใช้ฮะ ถ้าไม่ได้ประโยชน์ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ผ่านๆมันไปซะ โอเค ขอบคุณที่ตามรับฟังครับผม บ๊ายบาย ไปแล้วปิ้ว
高く高く登った音、花火が開いててね。